รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ว่าวันเนี้ยไม่ได้เงินกันเลยเงี้ยก็คือทุกคนในบ้านอดหมด
ไม่เคยปล่อยให้ลูกอดนะ
ไม่เคยปล่อยให้ลูกอด
สนับสนุนโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว
สวัสดีค่ะ พบกับรายการวัยอันตราย อย่าให้ตายก่อนโต รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นปัญหาอันตรายที่เกิดขึ้นกับเด็กๆนะคะ วันนี้จะนำเสนอว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มเยาวชนกลุ่มหนึ่งค่ะ เขารวมตัวกันเพื่อช่วยกันดูแลแก้ไขและช่วยเหลือปัญหาให้กับเด็กและเยาวชนในชุมชนท้องถิ่นตนเอง ในชื่อตอนเด็กสร้างบ้าน
เราอยากมีส่วน หนึ่งในการช่วยแก้ไขปัญหา ที่เกิดขึ้น
เราอ่ะจะไม่เป็นแบบนั้น
เคยออกมานั่งกับมันพักนึงอ่ะ มันเข้าไป
ต้องยอมรับว่าบ้านเมืองของเรานี้นะคะ มีคนที่ด้อยโอกาส คนพิการยากไร้และต้องการความช่วยเหลืออีกมากเลยทีเดียว ประเทศของเรามีสวัสดิการสังคมมากพอสมควรนะคะ แต่ก็ยังคงมีปัญหาเรื่องตกหล่นเข้าไม่ถึงด้วยสาเหตุหลายๆประการ และหลายคนต้องการการช่วยเหลือดูแลค่ะ
ที่จังหวัดปทุมธานีพบตายายต้องรับภาระเลี้ยงหลานถึง2คน ซึ่งคนหนึ่งมีความพิการศีรษะโตกว่าปกติ แถมตายายยังมีฐานะยากจน จากการสอบถามพบว่าเด็กเป็นลูกของลูกสาวที่ไม่สามารถเลี้ยงดูได้ จึงได้นำมาเลี้ยงแทน เบื้องต้นจะมีการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือต่อไป
กรณีเช่นที่เห็นนี้นะคะ จะได้รับความช่วยเหลือก็ต่อเมื่อได้น้ำใจจากเพื่อนบ้าน หรือมีคนพบเห็นและแจ้งเจ้าหน้าที่ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเข้าไปดูแล เพราะว่าอาจจะยังไม่มีความรู้หรือไม่สามารถติดต่อกับหน่วยงานต่างๆได้โดยตรงค่ะ
พบคุณยายอายุ 77 ปี ไม่มีลูกหลานดูแล อาศัยอยู่ลำพังในศาลาชุมชนอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ พลเมืองดีแจ้งเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่เข้าช่วยเหลือและนำส่งบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเชียงใหม่ และติดตามหาครอบครัวต่อไป
สังคมไทยเป็นสังคมที่มีน้ำใจนะคะ ปกติแล้วถ้าเกิดเห็นหรือว่าพบหรือว่ารู้ว่าใครเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือน้ำใจก็จะหลั่งไหลไป แต่ว่าบางครั้งสังคมไม่ทราบไม่รู้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องเข้าไปดูแล อย่างเช่นจะยกตัวอย่างกรณีของเด็กหญิงคนหนึ่งค่ะ อายุประมาณ 4 ขวบนะคะ มีปัญหาโรคตับโรคไต ครอบครัวก็มีฐานะยากจน ใครเป็นโรคแบบนี้แล้วเนี่ยต้องรู้เลยว่าจะค่าใช้จ่ายสูงมากเลยพมจ.ค่ะ พัฒนาสังคมและความมั่นคงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เขาได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือ และประสานหน่วยงานต่างๆ เข้าไปดูแลรักษาผู้ป่วย กรณีแบบนี้มีเยอะมากเลยค่ะ
ที่จังหวัดกำแพงเพชร 3 พี่น้องอายุ 10 ขวบ 4 ขวบ และ 2 ขวบ ฐานะยากจน อยู่กันตามลำพัง เนื่องจากพ่อทิ้งไปมีครอบครัวใหม่ ส่วนแม่ถูกจับข้อหายาเสพติด เบื้องต้นทางผู้อำนวยการโรงเรียนที่เด็กศึกษาอยู่ และเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดกำแพงเพชร ให้ความช่วยเหลือต่อไป
จะเห็นได้ว่า ยังมีผู้ด้อยโอกาสอยู่ในประเทศไทยอยู่ในสังคมของเราอีกมากเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือ จะไปเข้าถึงความยากไร้ไปเข้าใจปัญหาได้มากเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าจะสามารถให้ความช่วยเหลือได้ตรงความต้องการและตรงจุดมากเท่านั้นค่ะ
ตามที่มีข่าวล่อลวง ชักจูง เด็ก สตรี เข้าสู่การค้าประเวณีในหลายรูปแบบ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
สังคมและความมนุษย์จังหวัดพัฒนาทั้งหมดนะครับ
จึงเร่งขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์
ตามที่อนุกรรมการด้านสตรีการป้องกัน
เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน
แก้ไขตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีโดยเร่งด่วนนะครับ
ผมจากประชุมคณะกรรมการสตรีเด็กนะเพื่อจะ ได้ติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ รวมทั้งมีมาตรการรองรับต่อไปนะครับ
เพิ่มการใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการรายงานสถานการณ์การค้าประเวณีและการค้ามนุษย์ พร้อมทั้งจัดมาตรการเชิงรุกให้เข้าถึงเด็กเยาวชน เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกล่อลวงและหลงเชื่อ สำหรับประชาชนทั่วไป หากพบเห็นการกระทำความผิดต่อเด็ก สตรี หรือกลุ่มเสี่ยงต่อการถูกล่อลวง โทรแจ้งได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคม สายด่วน 1300 ตลอด 24 ชั่วโมง
อ๋อคือได้รับสวัสดิการนะครับได้รับสวัสดิการของจากพม.ที่เดือนละ 400หรือเท่าไหร่
อันไหน ค่ะ ได้ทุกเดือน
อ๋อ
พอมั่งไม่พอมั่งก็ถูไถกันไป
การที่จะเข้าไปช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาให้กับเด็กและเยาวชน สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือการเฝ้าระวัง การเข้าถึงปัญหารวดเร็วและถูกจุดค่ะ วันนี้มีตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นตัวอย่างจากพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา น่าสนใจมากๆเลย เด็กๆเข้ารวมกลุ่มกันค่ะทำกิจกรรมที่เรียกว่านักสังคมสงเคราะห์น้อยนะคะ เขาไปเยี่ยมเยียนชุมชนไปดูว่าแต่ละคนใครมีปัญหาอะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนในพื้นที่ ซึ่งวิธีการเรียนรู้แบบนี้ทำให้เราได้รับรู้ว่าเด็กๆได้เรียนรู้ปัญหาชุมชนตนเองค่ะ
ที่อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เด็กกลุ่มหนึ่งตัดสินใจทำในสิ่งที่พวกเขาคิดว่าจะสามารถช่วยเหลือคนในชุมชนที่เขาอยู่
ผมเนี่ยใช้ชีวิตในการใช้ชีวิตอยู่บ้านเนี่ยคือเหมือนว่างอะครับ ดูโทรทัศน์หรือไปเที่ยวกับเพื่อนทั่วไปเช่นน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอมาเห็น สภาพแวดล้อมหลายๆอย่าง ในสังคมในปัจจุบันเนี้ยดูจากโทรทัศน์ก็ตาม มีปัญหาเกี่ยวกับเด็กหรือ สตรีเนี่ยเยอะเราอยากมีส่วน หนึ่งในการช่วยแก้ไขปัญหา ที่เกิดขึ้นของสังคม
มาเยี่ยมพ่อแม่เขามาดูแลเด็ก เขาเห็นสภาพในชุมชนว่าต้องแก้ไขอะไรบ้างเนี่ยพวกนี้เขาก็จะถ่ายทอด ซึ่งกันและกันแล้วก็ลงไปสู่พม.ได้การได้มาดูกลุ่มเป้าหมายที่เขาด้อยกว่าเราเนี่ยผมเชื่อว่า ต่อไปเขาจะเป็นนักสังคมที่ดีได้นะครับ
อ๋อคือได้รับสวัสดิการนะครับได้รับสวัสดิการของจากพม.ที่เดือนละ 400หรือเท่าไหร่ครับ
อันไหน ค่ะ ได้ทุกเดือน
อ๋อ
พอมั่งไม่พอมั่งก็ถูไถกันไป
การได้พูดคุยกับคนในชุมชน ทำให้พวกเขารู้ถึงต้นตอของปัญหา
ไม่กลัว มองไง
และนี่คือ ข้อมูลที่มีความสำคัญ
จุดไว้ตามจักรมั่งตามใต้ตู้ใต้อะไรมันก็ไม่มี
เท่าที่เห็นจริงๆนะครับก็จะเป็นปัญหา คือเด็กที่ตั้งครรภ์ก่อนวัย
ก็เลยต้องเลี้ยงให้เขาอะ เขาได้บ้างไม่ได้มั่ง ได้ก็ได้นิดๆหน่อยๆเจียดมาให้นิดๆหน่อยๆไม่พอค่านมค่าอะไรหรอกอันนี้ก็ได้แค่600 600ที่เราได้โครงการมาเนี่ยค่ะ
มันจะเป็นปัญหาสังคมต่อไปสำหรับเด็กด้วยแล้วก็ตัวผู้หญิงด้วย
ก็ลงเยี่ยมเด็กทารกแรกเกิดเช่นการสัมภาษณ์ข้อมูลอะไรต่างๆเกี่ยวกับสภาพการเป็นอยู่ของเด็ก
ก็มา น้องมาเขาก็มาคุยดีอะมาถามนู่นถามนี่ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย เราก็เล่าฟังไปตามเหตุการณ์ที่เรามีอยู่เงี้ย ผ่อนคลายก็คือว่าเราก็จะได้ อธิบายให้ฟังไงว่าพอไม่พอค่าอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย ก็ยังดีน้องมาพอดีไอ้คลอดลูกไงก็เลยยุบเลย ไม่ไหวบางทีก็ไปนู่นสาวคลอดมาได้
อ๋อ
ประมาณ
คืนแล้วด้วย
ไม่คืนแล้วเขาจะ
กลับไหม
แม่เขาเลี้ยง เขา
เราลงพื้นที่อย่างเงี้ยแล้วเข้าถึงตัวเลยครอบครัวเดินเข้าไปหาได้เราต่างจากผู้ใหญ่ที่ทำงานในสำนักงานที่คุมเรื่องเชิงนโยบายแต่เราคือคนที่ทำงานเพื่อเด็ก มันไม่สำเร็จ 100% หรอกฮะแต่มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปจากรุ่นผมก็ต่อไปรุ่นเบียร์รุ่นเบียร์ต่อไปก็เป็นรุ่นคนอื่นต่อๆไปทำต่อๆไปอย่างน้อยเด็กที่ทำงานตรงนี้ก็คือเด็กที่ปลอดภัยจากเรื่องพวกนี้ฮะ
ข้อดีที่เห็นได้ชัดมากๆเลยนั่นก็คือนักสังคมสงเคราะห์น้อยเนี่ยเป็นเด็กที่อยู่ในชุมชนเป็นลูกเป็นหลานของคนในชุมชนดังนั้นเวลาเข้าไปพูดคุยรับรู้ปัญหาและความต้องการต่างๆก็เป็นไปด้วยดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนักสังคมสงเคราะห์น้อยนะครับวันนี้จะมาถาม สภาพการเป็นอยู่ ของน้อง
เขาก็ไปทีก็หลักพันแหละแต่ว่าช่วงนี้ยังพอไปได้
การทำงานที่เข้าถึงคนในชุมชน
มีโรคประจำตัวไหม
ทำให้พวกเขาพบกับครอบครัวหนึ่งซึ่งกำลังเผชิญกับปัญหาและต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
แล้วรายได้หลักที่ได้มาเนี่ยพอใช้ในครอบครัวไหม
พูดจริงๆเลยไม่พอ
ไม่พอ
ห้ามกินอันนี้ห้ามกินอันนี้
ไม่กินได้ปกติ
ปกติ
จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนในหมู่บ้านผมเองนะครับเป็นคนหมู่บ้านผมซึ่งผมก็รู้ประวัติคร่าวๆเขาแล้วว่า เป็นยังไงนะครับผมก็คือว่าเขาเป็นคนที่น่าสงสารจริงเด็กทารกที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดมาเนี่ยแต่ไม่ค่อยมีทุนทรัพย์ในการที่จะเลี้ยงดูครอบครัว
พูดกับพี่ง่ายนะบางทีอ่ะบางวันไม่มีตังค์เลย
เจอแบบนี้แต่ไม่ได้อยู่ในเคสหลักที่ทางมีรายชื่ออยู่ใน3เคส เราก็ทำไงพอคุยกันกับนักสังคมสงเคราะห์น้อยแล้วเนี่ย พอคุยกันก็เข้าไปขอประวัติคร่าวๆ
ถามเขาว่าเข้ามาทำไมสำรวจอะไรหรอเขาบอกว่า อยากรู้ข้อมูล ว่าเป็นอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย เมื่อเมษาปีที่แล้ว ก็4 คน มันก็หลักพันแหละแต่ว่าช่วงนี้มันขอพ่อเขาได้
เราจะนำรายละเอียดที่ได้เนี่ยไปส่งให้ทางอบต.นะครับทางสังคมสงเคราะห์น้อยเนี่ยก็เก็บข้อมูลคร่าวๆเข้ามานะครับแล้วก็นำไปยื่นทางอบต.แล้วก็ให้อบต.เนี่ยส่งเข้าจังหวัด นะครับเพื่อขอความช่วยเหลือ ส่งเคสขอความช่วยเหลือเด็กแรกเกิดนะครับวันนี้จะมาแจ้งเคสเด็กแรกเกิดนะครับ ที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือ
เป็น
ไม่ค่อยแข็งแรงครับครอบครัวเนี่ยคือแม่ออกไปทำงานต่างจังหวัดครับแล้วก็ไม่ได้รับการเลี้ยงดูคือปล่อยให้เด็กเนี่ยอยู่กับยาย ไม่มีค่าใช้
เราก็เคยให้ความช่วยเหลือด้านเงินประกอบอาชีพนะคะเคยให้ทุนการศึกษากับเจ้าจุกซึ่งเป็นพี่ชายที่คอยเลี้ยงดูครอบครัวทางสภาเด็กก็อาจจะเอานมไปให้
ก็ทำห้องให้ แล้วก็ให้ข้าว แล้วก็เงินช่วยเหลือ ดีขึ้นเยอะ
ขอบคุณนะครับครับ เป็นรูปธรรมนะครับเพราะว่าเราก็เล็งเห็นแล้วคือว่าก่อนที่เราจะไปช่วยเหลือเนี่ยหรือเรายังไม่รู้เรื่องเลยอะไรก็ดูเขามาคือว่าเขาก็เป็นแบบว่า แย่ว่ะแย่นะครับแย่เราต้องพูดเลยว่าแย่แต่พอมาในตอนเนี้ยเราก็ให้ความช่วยเหลือเนี่ยพอเข้าไป เป็นรูปธรรมคือการปัญหาต่างๆเนี่ยการดูแลเด็กหรืออะไรต่างๆก็กระตือรือร้นมากขึ้นการดูแลมากขึ้นดีมากขึ้นครับ
พอเรามาเห็นอย่างเงี้ยมันทำให้เราสะท้อนกับตัวเราว่า เราอ่ะจะไม่เป็นแบบนั้นเราจะไม่ทำตัวให้สังคมจะต้องมาเดือดร้อนเพราะเรา แต่เรากำลังจะช่วยสังคมให้ทุกคนกลับมาเป็นคนดีเหมือนเราแต่เราก็ไม่อาจพูดว่าตัวเราเป็นคนดี 100% แค่กลับมา80กลับมา70แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ
จากกิจกรรมที่ได้เห็นแบบนี้สิ่งที่ปรากฏเป็นผลแน่ๆก็คือเด็กๆที่เข้าร่วมกิจกรรมมีประสบการณ์ชีวิตค่ะมีความรู้และสามารถนำเรื่องราวต่างๆเนี้ยไปคิดเป็นกิจกรรมต่างๆเพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่นในขณะเดียวกันตนเองก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างมากเลยความเป็นมาของกิจกรรมนักสังคมสงเคราะห์น้อยเกิดขึ้นได้อย่างไรอีกสักครู่มีรายละเอียดค่ะ
ด้วยความห่วงใยจากกรมกิจการเด็กและเยาวชน
ประเทศไทยมีกฎหมายล่าสุดเกี่ยวกับเด็กและเยาวชน คือ พระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติ เนื้อหาสำคัญข้อหนึ่งคือ ส่งเสริมให้มีสภาเด็กและเยาวชนในระดับตำบล ซึ่งถือเป็นระดับพื้นฐานใกล้ชิดชุมชนมากที่สุด ที่ผ่านมาตัวแทนสภาเด็กและเยาวชนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมหลากหลาย โดยเฉพาะการแสดงความห่วงใย เกี่ยวกับปัญหาการค้ามนุษย์และการค้าประเวณี ซึ่งมีผลกระทบต่อเด็กและเยาวชน เช่น การยื่นหนังสือกับปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ให้มีมาตรการตรวจสอบสถานบริการ และพื้นที่เสี่ยงต่อปัญหาเด็กและสตรี
เราอยากให้การแก้ปัญหาเรื่องการค้าประเวณีเด็กเนี่ยไม่ถูกหยิบยกขึ้นมาอ้างในกรณีว่าเด็กยินยอมแล้วค้าประเวณีได้ หรือแม้กระทั่งการที่ วัฒนธรรมในเรื่องของการจัดเด็กให้นายเรื่องแบบนี้เนี่ยไม่ควรจะเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ในสังคม
จริงๆแล้วเนี่ยสภาเด็กก็มีการอบรมเรื่องนี้อยู่แล้วในหลายๆจังหวัดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์นะครับว่าวิธีไหนบ้างที่มีปัญหาการค้ามนุษย์เจอได้ที่ไหนได้บ้างแล้วก็สามารถเข้าช่วยเหลือได้อย่างไรติดต่อที่ไหนได้บ้าง
ความห่วงใยใส่ใจต่อปัญหาที่เกิดขึ้น เป็นพื้นฐานที่ทำให้เยาวชนเข้าใจ และเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสังคมที่น่าอยู่ต่อไป
เราต้องมีการจัดหามีสภาเด็กและเยาวชนทุกตำบลเนี่ย ก็จะเป็นโอกาสดีที่น้องๆเนี่ยจะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่จะเฝ้าระวังความเสี่ยงของปัญหาด้านสังคม
วันนี้วันที่2ครับ
ไปไหน
หรือเป็นโครงการที่จะมาแก้ไขปัญหา ในพื้นที่ครับ
กิจกรรมนักสังคมสงเคราะห์น้อยนี่เป็นโครงการที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะคะปี 2559 เป็นโครงการใหม่ที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เกิดขึ้นเพื่อมีเป้าหมายว่าเด็กๆในชุมชนจะสามารถเรียนรู้ปัญหาของชุมชนและมีส่วนร่วมในการช่วยแก้ไขปัญหาค่ะ
นักสังคมสงเคราะห์น้อยจะมีทั้ง 77 จังหวัด โดยเปิดรับเด็กและเยาวชนจังหวัดละ 20 คน รวมจำนวนกว่า 1,540 คน เข้าอบรมให้ความรู้เพื่อให้เด็กและเยาวชนกลุ่มนี้มีส่วนสำคัญในการเข้าไปแก้ไขปัญหา ติดตามดูแลและเฝ้าระวัง โดยเน้นไปที่เด็กเยาวชนและครอบครัวที่ลงทะเบียนเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด
พระราชบัญญัติหรือพรบส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติเป็นพรบใหม่นะคะซึ่งกำหนดใช้และสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดเลยก็คือทำให้เด็กๆมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ปัญหานั่นก็คือมีสภาเด็กและเยาวชนตั้งแต่ระดับตำบลขึ้นมาเลยค่ะ
สภาเด็กและเยาวชนแห่งชาติจะมีทั้งระดับตำบล อำเภอ จังหวัด และประเทศ รวม 8,781 แห่ง ทำหน้าที่ในการรวบรวม สะท้อนปัญหาความต้องการ และการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชนในการพัฒนาชุมชนของตนเองได้อย่างถูกต้อง
การทำงานของสภาเด็กและเยาวชนนี้นะคะเป้าหมายหลักๆก็คือทำให้เด็กๆได้มีโอกาสพัฒนาศักยภาพของตนเองและเรียนรู้ที่จะรับรู้ปัญหาของสังคมนะคะวันนี้มีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมมีคนคนหนึ่งค่ะเขาทำงานเกี่ยวกับสภาเด็กและเยาวชนมาตั้งแต่ตอนเป็นเยาวชนและตอนนี้กลายมาเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลให้กำลังใจและทำงานด้านนี้โดยตรงเลยค่ะ
พร้อมรับข้อมูลเต็มที่เท่าไหร่นะครับ
สัตว์พร้อมครับสัตว์ หัวก้อย ไหมอะไรเงี้ยเด็กบางคนที่ไม่อยากเรียนอย่างเช่นที่
การได้เข้ามาเป็นสภาเด็กและเยาวชนทำให้มีโอกาสได้รับการเพิ่มพูนความรู้เสริมสร้างศักยภาพในตัวเองให้เพิ่มมากขึ้น มีความคิดและการทำงานที่เป็นระบบ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นประสบการณ์ที่อดีตสภาเด็กและเยาวชนคนหนึ่งได้รับ
ในการทำงานของสภาเด็กครับเด็กน้องๆเนี่ยก็จะดูบริบทในพื้นที่ของตนเองว่าตอนนี้เกิดปัญหาอะไร มีปัญหาเรื่องของเด็ก เล่ร่อน มีปัญหาเรื่องของเด็กท้องก่อนวัยอันควร หรือปัญหาอื่นๆนะครับมันก็นำไปสู่เรื่องของการที่เราจะหาผู้ใหญ่มาสนับสนุนนะครับ ในการจัดโครงการหรือกิจกรรม หรือเป็นโครงการที่จะมาแก้ไขปัญหา ในพื้นที่ครับ
วันนี้วันที่2ครับ เราจะได้ป้องกันไม่ให้เด็กตกเป็นอันตราย
แต่โดยมากใช้นี่
ในการทำงานของเราเนี่ยมันไม่มีอยู่ในตำราเรียน แต่เมื่อเรามาทำเป็นสภาเด็กหรือมาเป็นกลุ่มเด็กที่ทำกิจกรรมเขาเรียกว่าจิตอาสานะครับจะได้ประสบการณ์ตรงนี้ที่ทำให้เราเนี่ยได้มีความสุขที่ในการพัฒนาตนเองมากขึ้นนะครับ
สภาเด็กเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนกับเราเด็กทุกคนมีเด็กที่ดีอยู่ในกำมือให้คนที่เป็นคิดเหมือนเราอ่ะมันเพิ่มขึ้น อย่างน้อยไม่ปฏิบัติในวันนี้อนาคตเขาก็น่าจะคิดได้ ขอแค่คิดได้และกลับตัวทุกอย่างปัญหามันก็จบฮะเริ่มจากตัวเองแล้วไปคนอื่นต่อไปเรื่อยๆ
น้องๆก็มีการตื่นตัวแม้กระทั่งตัวเจ้าหน้าที่เองหรือพื้นที่เองก็มีการตื่นตัวที่เราจะขับเคลื่อนสภาเด็กเนี่ยให้ครบวงจรและ เป็นมาตรฐานในการทำงานให้มากขึ้น
เด็กและเยาวชนเป็นอนาคตของประเทศชาติและควรจะมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศนะคะ การที่จะเริ่มมีสภาเด็กและเยาวชนในระดับตำบลซึ่งเป็นฐานรากจริงๆเลยแล้วขยับขึ้นมาเป็นระดับอำเภอจังหวัดระดับประเทศนี้ก็คาดหวังกันว่าจะทำให้เด็กๆได้มีโอกาสพัฒนาศักยภาพตนเองได้เป็นเวทีแห่งปากเสียงให้เด็กๆมีส่วนร่วมในการนำเสนอปัญหาและมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปในอนาคตในฐานะตัวแทนของเด็กและเยาวชนจากทั่วประเทศค่ะนี่คือรายการวัยอันตรายอย่าให้ตายก่อนโตซึ่งสนับสนุนการผลิตโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะพบกับรายการวัยอันตรายอย่าให้ตายก่อนโตได้ในสัปดาห์หน้าหากจะติดต่อกับทีมงานติดต่อตามที่อยู่ที่ให้ไว้นี้ได้เลยค่ะแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ